เหรียญสองบาทที่ระลึกเหรียญหนาที่มีไส้ทองแดงนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสามบาทเนี่ยค่ะเหรียญสองบาทที่ระลึก เหรียญหนาที่มีไส้ทองแดงนะคะคนก็จะเข้าใจว่าป้านาถบอกว่ารับซื้อเหรียญสองบาทในราคาเหรียญละสามบาทคนจะเอาเหรียญสองบาทที่ตังทอนนะคะมาขายป้านาถเยอะมากเยอะมากจริงๆค่ะ อ่าอันนั้นนะป้านาถไม่ได้รับซื้อค่ะเหรียญสองบาทป้านาถไม่เคยพูดเลยนะว่ารับซื้อเหรียญเขาบอกว่าป้านาถบอกว่ารับซื้อ เอ่อคืออย่างนี้นะคะคนที่จะขายเหรียญกรุณาทำความเข้าใจทำความรู้จักกับเหรียญก่อนว่าเหรียญไหนที่เขาเรียกอะไรเพื่อที่จะได้ไม่เข้าใจผิดจะได้เข้าใจตรงกันเหรียญหมุนเวียนสตังทอนน่ะนะคะเขาเรียกเหรียญหมุนเวียนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนส่วนเหรียญกระสาบที่ระลึกคือเหรียญที่ออกมาในวาระต่างๆเป็นที่ระลึกนะคะเวลาป้านาถบอกว่าเหรียญสองบาทที่ระลึกก็คือเป็นเหรียญนี้ค่ะ ทุกคนเขาก็จะเรียกกันแบบนี้แหละค่ะเว้นซะแต่คนที่ไม่ได้เอ่อไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยว่าเหรียญอะไรคือคือรู้จักคำว่าเหรียญอย่างเดียวนะคะต้องต้องทำความเข้าใจนิดนึงต้องทำความรู้จักกันหน่อยว่าเหรียญไหนเขาเรียกอะไรจะได้ไม่เข้าใจผิดอย่างเหรียญสองบาทเนี่ยก็เข้าใจผิดเยอะและอีกเหรียญนึงนะคะที่มีการเข้าใจผิดเยอะมากเหรียญซีเรสที่ป้านาถลงขายป้านาถก็เน้นย้ำว่าเหรียญเงินหกร้อยบาทเขาก็เอาเหรียญห้าบาทนั่นแหละมาขายป้านาถบอกป้านาถรับซื้อเจ็ดร้อยมันไม่ใช่ป้านาถก็วงแล้วนะบอกแล้วนะว่าเงินป้านาถถึงต้องพยายามทำความเข้าใจพยายามพูดเน้นย้ำท่านที่รู้แล้วอาจจะรำคาญนะคะแต่บอกสำหรับคนที่ไม่รู้จะได้มีหลักฐานว่านี่นะป้านาถบอกแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะเหรียญเงินซีเรสป้านาถรับซื้อ เหรียญเงินหน้าเหรียญหกร้อยค่ะรับซื้อเจ็ดร้อยถ้าเหรียญห้าบาทอะรับซื้อเจ็ดบาท เนี่ยป้านาก็บอกชัดเจนที่สุดแล้วก็ยังก็ยังเข้าใจผิดกันค่ะคือเขาไม่ได้สนใจอ่ะเขาดูแวบๆว่าเอาเหรียญนี้แค่นั้นเองค่ะแล้วก็เหรียญวันนั้นที่ป้านาประกาศรับซื้อเหรียญทองคำอีกเหรียญทองคำนะคะรับซื้อ สามหมื่นเจ็ดพันเป็นทองคำแล้วก็เอาเหรียญสิบบาทมาขาย เอาความเป็นไปได้ความเป็นจริงอ่ะเหรียญสิบบาท มีทั่วไปอ่ะใครที่ไหนเขาจะรับถ้าคนรับจริงนะที่ไม่ใช่มิจฉาชีพเนาะใครเขาจะรับกันใช่ไหมคะเหรียญสิบบาทไปรับซื้อสามหมื่นมันมันไม่ใช่เนาะแล้วแล้วเป็นเหรียญที่มีทั่วไปไงใช่ไม่ใช่เหรียญหายากอะไรใครๆก็มีอะไรเงี้ยนะคะกรุณา ฉุกคิดสักนิดนึงคิดถึงความเป็นจริงหลักความเป็นจริงอ่ะเอาง่ายๆเลยเอาหลักความเป็นจริงมามาตั้งนะ มาพูดถึงเหรียญสองบาทต่อเหรียญสองบาทเนี่ยค่ะสองบาทอันนี้คือสองบาท สองบาทที่ระลึกนะคะที่ระลึกเขาจะมีไส้ทองแดงเหรียญหนาป้านาก็จะพยายามบอกบอกทุกครั้งป้านาจะพูดแบบนี้เพื่อเพื่อความที่จะไม่ได้เข้าใจผิด เหรียญสองบาทที่ระลึกเหรียญหนาที่มีไส้ทองแดงเนี่ยค่ะป้านาวันนั้นมีคนโทรมาถามป้านาก็บอกว่าเหรียญสองบาทป้านารับซื้อป้านาบอกว่าเหรียญรับซื้อเหรียญสองบาทตัวหนาที่มีไส้ทองแดงเขาก็ยังจะเถียงป้านาอีกว่า สองบาทมันจะมีไส้ทองแดงที่ไหนไส้ทองแดงมันเป็นสิบบาทเออก็แสดงว่าเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้จักป้านาก็บอกว่ามีค่ะ เขาก็ยังเขาก็ยังเข้าใจอย่างนั้นเลยนะคะป้านาถึงได้บอกว่าการที่เราจะทำอะไรเราต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนเนาะเราจะขายเหรียญเรายังไม่รู้จักเหรียญเลยยังไม่รู้เลยว่าเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญอะไรแล้วเราจะทำการค้ากันได้ยังไงถูกไหมคะ